ลงมาเอาหน่อไม้คือเก่าพี่น้องก็พอได้อยู่ ฝนตกมามันขาดช่วงเนาะ พอได้อยู่ นี่พี่น้อง ก็ย้อนเอาคือเก่าล่ะบ่เอาหมดทุกอัน ปล่อยให้ยาวแน่อันนี้แน่เนาะนี่ โอ้ยเสียดายถ้าฝนตกมาดีๆนี่ ได้หลายเด้เพราะว่าเห็นบ่มันกำลังขึ้นก็เยอะอยู่ กอใหญ่ๆอยู่นี่ก็สิห้ากอเนาะพี่น้อง พอได้อยู่พี่น้องเดี๋ยวเอาก่อนเด้อ แดดออกละยุงก็หลายแต่ว่าก็ ป้องกันเอา กอนี่ ของเคีย ของเคียว่าซั่น รอบนี้เอาประมาณนี้แหละพี่น้อง มันก็มีหน่อกำลังขึ้นอยู่ กำลังขึ้นก็มี เพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงจั่งที่บอกพี่น้อง มันตกบ่ต่อเนื่องนะคะ ก็เอาไปถนอมอาหารไว้ค่ะ เป็นนึ่งอัดสุญญากาศไว้คือเก่า ปอกเลยพี่น้อง ปอกแล้วก็ค่อยเอาขึ้นบ้าน บ่อันนั้นปานใด นั่งปอกจะเข้า ปอกแล้วเรียบร้อย ลงในกะต่าแล้ว